เข้ามาเลยเข้ามาเลยกลางดิวะกลางดิเอออย่างนั้นแหละเร็วๆ
ยายแกเป็นมะเร็งไปเยี่ยมแกหน่อย
ได้ค่ะพ่อเดี๋ยวว่างๆหนูจะไปนะคะ เมื่อกี้พ่อพูดว่าอะไรนะคะ
พ่อบอกว่ายายแกเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้ายแล้วด้วย มีเวลาก็ไปเยี่ยมกันบ้าง
วิธีที่จะทำให้คนรวยเร็วที่สุดก็คือการสืบทอดมรดกแต่ว่าปู่ของแกเนี่ยยกทรัพย์สินทั้งหมดให้แกเลยเนี่ยนะ ดูดิมีทั้งทองมีรถแล้วก็บ้านอีกตั้งหลายหลัง แค่แกไปดูแลเขาแกก็ได้ทั้งหมดนี่เลยเหรอ
แค่นี้อะไรล่ะตั๊กฉันต้องคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ทุกวันเลยนะ มันเหนื่อยมากเลยนะแก
อืม งั้นแกเนี่ยก็แบ่งทองให้ฉันเส้นหนึ่งดิเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนรับใช้ของแกเองนะคุณหนู ได้ค่ะพ่อเดี๋ยวหนูไปพรุ่งนี้เลยนะคะ ถ่ายรูปไว้ นี่ไหนลองประเมินดูซิว่าราคาเท่าไหร่ โห นี่บ้านแถวนี้ราคาหกล้านเลยเหรอ อุ้ย ยายจ๋าตักมาแล้วจ้า ยายหนูมาแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยหนูจะดูแลยายเองนะ
ช่วงนี้เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ เออ มีแต่คนมาเยี่ยมฉันร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา นี่เมื่อวันก่อนนะ ลุงกับน้าแกแล้วก็แม่แกแหละก็มาเยี่ยมฉันเหมือนกัน
หืมมาเร็วกว่าฉันอีกนะเนี่ย
แต่เอาเถอะไหนๆก็มาแล้วอะถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็กลับไปได้แล้วนะ
ยายจ๋า นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่หนูได้จากการไลฟ์สดขายของค่ะหนูให้ยายนะ
ยายขอเดาเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตรวจเจอโรคร้ายของยายใช่ไหมล่ะ ตักลาลัก บอกยายมาเลยดีกว่า
อืม ยายเป็นมะเร็งอะระยะสุดท้ายด้วย
เหรอ อืมรู้ละ
เอ่อ ยายคะ ยายจำได้ไหมว่าหนูเนี่ยอยู่ที่นี่กับยายมาตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วเมื่อก่อนอะยายก็เป็นคนดูแลหนูด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนูโตแล้วต่อไปนี้หนูจะเป็นคนดูแลยายเองนะ
ก็ได้ ถ้างั้นเงินนี้ก็ถือซะว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟตอนที่อยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะ
ขั้นตอนแรกเราจะต้องแทรกตัวเข้าไปสู่ชีวิตของคนแก่ให้ได้
กระเป๋าเนี้ยเก็บไว้ให้ดีๆล่ะเอาไว้จ่ายตลาดแล้วก็ห้ามทำหายด้วยนะ
อยู่ไหนวะเนี่ย เออพี่คะ ห้องเอ็กซเรย์ไปทางไหนคะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ไหนวะเนี่ยงงไปหมดแล้วเออเออคุณหมอคะ ห้องเอ็กซเรย์อยู่ตรงไหนล่ะคะ
อ๋อ ขึ้นไปที่ชั้นสามแล้วก็ถามพยาบาลได้เลยครับ
ค่ะค่ะ เอยยาย ยายรอหนูด้วยสิ ยาย ไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ อืม โอ้โห นี่แค่เจดีใส่กระดูกเนี่ยตั้งสามแสนเลยเหรอ ฝั่งเพชรหรือยังไงเนี่ย ราคาขนาดนี้ทำไมไม่ปล้นกันไปเลยเหรอ
ที่ฉันสร้างเจดีย์สวยๆเนี่ยเพื่อพวกแกจะแวะมาเยี่ยมฉันบ่อยๆไงล่ะ
โอ้ยายคะ ไม่ว่าเจดีของยายจะเป็นแบบไหนเนี่ย หนูก็มาเยี่ยมยายบ่อยอยู่แล้วค่ะ
และถ้าแกดื้อเหมือนตอนเด็กๆที่แอบไปกินของไหว้แล้วก็ยายเนี่ยจะกระโดดจากกำแพงแล้วก็ตีก้นแกเลย
งั้นยายก็ตีก้นหนูได้เลยค่ะ ยายคะ ยายดูนี่สิ ยายนี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ ดูสิ ผมก็ยังหนามากเลย หนูขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะคะ ยิ้ม เออ หนูขอถามอะไรยายหน่อยนะ ว่าในบรรดาลูกๆหลานๆเนี่ย ยายชอบใครมากที่สุดเหรอ แต่ถ้าให้หนูเดาเนี่ย ก็คงจะเป็นลูกชายสุดที่รักสองคนนั้นของยายสินะ หนูกับแม่เนี่ยก็คงจะเป็นคนสุดท้าย อ๋อ ดูลุงบอสของยายสิ มีความสุขมากเลยเนาะ ไม่เห็นจะเป็นห่วงยายบ้างเลย เดินก็ไม่รอ ก็มีแต่หนูนี่แหละที่เป็นห่วงยาย แล้วก็คอยพยุงยายอยู่ตลอดเลย
พูดอะไรแบบนั้นล่ะแขนขายายเนี่ยยังแข็งแรงดีอยู่เลย
โห อะไรเนี่ย ขอให้แต่ลูกเมียของตัวเองเนี่ยมีความสุข ทำไมไม่ขอให้ยายเนี่ยมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงบ้างเลยล่ะ
อย่าไปว่าลุงบอสเขาเลยลุงบอสเนี่ยเขามีครอบครัวแล้วก็ถูกต้องแล้วล่ะที่เขาทำแบบนั้นน่ะไปกันเถอะไป
เสร็จแล้ว ไปค่ะยาย
อ่า <laughs> สวัสดีครับคุณป้า ไม่ทราบว่าคุณป้าจะขายบ้านหลังนี้ไหมครับ พอดีว่าผมเป็นนายหน้าครับ สามารถทำให้บ้านของคุณป้าเนี่ยขายได้ง่ายขายได้เร็วด้วยนะครับ นี่ถ้าไม่เชื่อนะครับ ผมมีผลงานมากมายที่จะขายบ้านหลังนี้เลยครับ นี่ครับเชิญดูเลยเลยครับ
ฉันไม่ขายออกไปเลย
เอ่อสามารถต่อรองราคาได้นะครับผม
ฉันบอกให้ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ไป
ใครอะแม่
อ่ะเจ้าบอสมาเหรอ
โอ้โหอารมณ์เสียแต่เช้าเลยเนี่ย
เออ แม่มีเรื่องจะคุยกับแกพอดีเลยมาเข้ามาคุยในบ้านก่อนเร็ว แกมาได้เวลาพอดีเลย อ่ะเอาโฉนดบ้านไป
ทำดีให้ตาย สุดท้ายก็ลำเอียงอยู่ดีอะ
สบายแล้วเหรอ
ในสายตายายเนี่ยก็มีแค่ลุงบอสอยู่แล้วนี่ หนูมันก็แค่ส่วนเกินอะ ยาย ยายเป็นไรอะยายฟื้นสิยายยาย ยายคะ ผ้าพันคอที่ยายถักให้เนี่ยสวยมากเลยนะคะนี่เป็นไงหนูใส่แล้วสวยไหมคะ หนูขอถามอะไรยายหน่อยนะ ว่าในบรรดาลูกๆหลานๆเนี่ยยายชอบใครมากที่สุดเหรอ แต่ถ้าให้หนูเดาเนี่ยก็คงจะเป็นลูกชายสุดที่รักสองคนนั้นของยายสินะหนูกับแม่เนี่ยก็คงจะเป็นคนสุดท้าย ยาย หนูรักยายนะคะ ยาย ยายคะ ยาย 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 ยายคะ
คุณครับเอ่อผ้าพันคอคุณนี่สวยมากเลยนะครับ ผมขอซื้อต่อได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันสวยมากเลย แต่ว่าฉันไม่ได้ขายอ่ะ พอดีว่ายายของฉันเป็นคนถักให้
อ่าโอเคครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ เงินฝากประจำสามแสนบาทของคุณครบกำหนดแล้ว จะฝากต่อหรือว่าถอนครับ
อืม อีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ถ้าจะมาหลอกกันเนี่ย ก็ช่วยใช้ตัวเลขที่มันน่าเชื่อถือกว่านี้หน่อยได้ปะ
นี่ ยายเนี่ยจะเก็บเงินทุนเอาไว้ให้หลาน พอไหมสักสามแสนดีไหม หลานรักของยาย ยายคงไม่ได้เห็นวันแต่งงานของหลานแล้ว แกมาได้เวลาพอดีเลย อ่ะ เอาโฉนดบ้านไป ไปจัดการโอนเป็นชื่อของตั๊กให้หน่อย ยายก็เลยเอาบ้านเก่าๆหลังเนี้ยไว้ให้เป็นสินสอดทองมั่นของหนูนะ ถ้าเธอยังแอบกินของไหว้เหมือนตอนเด็กๆเนี่ย ฉันจะกระโดดออกมาจากเจดีย์แล้วก็ตีตูดเลย
ยาย หนูกินของไหว้แล้ว ยายออกมาตีก้นหนูสิ